ดอกมะม่วงเดือนสามบานสะพรั่ง เป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูร้อน หลังจากทำงานมาทั้งวัน ตะเวนยามบ่ายอ่อน ค่อนค่อนจะค่ำ อาเลโซ และเอเดสันพากันไปตึกปลา ที่ทะเลสาบแคสเปียนรัฐจอร์เจีย เอเดสัน ดึกป่อมหินลงไป หลังจากนั้น รอให้ปลามาตอมบริเวณก้อนหิน อาเลโซไม่รอช้า หว่านลงทันทีจนจอมจะขาด ทันใดนั้น ไผ่ก็บุนน้ำขึ้นมา อาเลโซถอดส่งทันที บอกให้เอเดสันจิกตีน เพื่อไม่ให้ปลาม่อนออก เอเดสันมุดน้ำไม่รู้ว่าเจออะไร แต่อาเลโซ ได้แล้วหนึ่งตัว อาเลมบ้า ผู้ช่วยของเขา นำถุงเขียวมาใส่ด้วยความดีใจ ตัวที่สองของอาเลโซ
ปลาบ่ได้
อาเลโซเป็นนักล่าที่มีฝีมือ ย้ายมาจากทางตอนใต้ของโซมาเลีย ในการหว่านแหครั้งนี้ หว่านครั้งเดียวได้ปลาเต็มถุงเขียว ดูพวกเขามีความสุขมากมาย และเอเดสัน ก็สูญอะไรบางอย่าง อาเลโซ อาเลโซ มุดน้ำดำดิ่งใต้ก้นบึ้งของทะเลสาบ กว่าจะได้ไอช่อนมา ทั้งสองต่างดื่มด่ำน้ำขี้เป็ดไปหลายอึกพอสมควร ปกติแล้วทะเลสาบแห่งนี้ น้ำจะมีความใส แต่ด้วยการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอน และขี้ไคลน้ำ ทำให้น้ำกลายเป็นสีเหลืองอร่ามงามตาแลมอง อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ อาซูฮาน ฮิปโปน้อย กำลังเรียนรู้การเอาชีวิตรอดในโลกกว้าง แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้างเขาเลย แต่ฝีมือการหว่านแหของเขานั้น ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวสำหรับอาซูฮาน อาเลโซกับเอเดอร์สัน พากันลากแห เพื่อที่จะล่าเอาปลาโลมา มาก้อยใส่มดแดง คราวนี้ เขามีผู้ช่วยอีกหนึ่งคน อาเลมบ้าได้ลงสัมผัสน้ำหลังจากที่เขาไม่ได้อาบน้ำตลอดช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการชำระบาปออกจากร่างกาย ปกติแล้ว อาเลมบ้าเขาจะอาบน้ำปีละสองครั้ง และแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับเจ้าถิ่น สายพันธุ์สเน็กฟิช หรืองูปลา ซึ่งเป็นญาติห่างๆของอนาคอนดาแห่งลุ่มน้ำอเมซอน สรุปแล้วรอบนี้ พวกเขาไม่หมานเลยอย่างที่คิด นี่ก็คือผลงาน เป็นแนวกินแรงนี้ ต้มขมๆสดเหล้าขาว กินเหล้ากับคนรู้ใจ พันจอบ ก็ไม่เมา
กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครต์